ช่วยกดติดตามช่องบ้านบ้านของบ่าวสกล ขอบคุณทุกคน ที่เป็นกำลังแรงใจ ฝากกดไลค์ กดหัวใจให้ผมด้วยนะ ผมหนุ่มบ้านนา จากอำเภอสว่างแดนดิน
สวัสดีครับ ผมบ่าวสกลคนสว่างครับผม มื้อนี้ นายจ้างให้หยุดพักผ่อนครับ บ่าวสกลว่าจะเฮ็ดหมูแดดเดียวครับผม เนาะตอนนี้ก็ซอยไปแล้วครับ ตอนนี้ก็มีเนื้อไก่นำเนื้อไก่ที่ซื้อมาจาก อ่า ที่พักเก่านะครับผมเนาะ ครับ อ่าก็ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ หลังจาก <laughs> ย้ายงานมาบ่ได้ มีเวลาเลยครับ งานใหม่เนาะ ครับผมอย่างใดรายละเอียดจังใด ยังคุยกันอีกเทื่อนึงครับ ตอนนี้ ขออนุญาตเฮ็ดหมูแดดเดียวครับ ตอนนี้ ครับผม สำหรับ ว่าจะเฮ็ดสูตร สูตรเก่านี่นะครับ สูตรบ่าวสกลนี่แหละ มีหยังก็ใส่ลงไปคือเก่าครับ เนาะผมก็ได้ซอยไปแล้ว ซอยไปส่วนหนึ่งแล้วครับ ซอยไปส่วนหนึ่งแล้วครับผม กับมื้อนี้ อยู่นี่ก็ อยู่งาน ฟาร์มไก่นะครับผม งานก็ มีตลอดครับ ก็เลยนายจ้างสิหมุนเวียนกันให้หยุดครับผมให้หยุดงานแล้วกัน ครับ ก็เดี๋ยวจั่งใดมื้อนี้ มืดมื้ออาจสิ มีภารกิจเฮ็ดหลายอย่างเลยครับมื้อนี้ได้หยุดทั้งที ครับ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตซอยหมูก่อนแล้วกัน อยู่นี่ก็สบายดีพี่น้องมาอยู่นี่เนาะ สบายดีครับ เห็นพี่น้อง เอฟ ซี ถามกันมาหลาย แต่ว่า มาอยู่นี่ก็ มาใหม่พี่น้อง สิ ไป ไอ เฮ็ดหยังเลยก็บ่ได้ต้องเบิ่งคนเก่าเพิ่นก่อนเพิ่นพาเฮ็ดพาหยังเนาะครับบ่ค่อยบ่เฮ็ดงานนี่บ่มีเวลาเลยนะครับผมบ่มีเวลาเลย เฮ็ด งานบ่มีเวลา ได้ตอบหยังพี่น้องเนาะเลิกงานมาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินครับเนาะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน อยู่นี่ อ้ายเพิ่นโรงงานเนาะเพิ่นบอกว่าสิเฮ็ดเนื้อแดดเดียวเพิ่นว่าระวังน้องแมวเด้อว่าซั่นมีน้องแมวนำครับอยู่นี่มีแมวพร้อมเนาะ ยันสิได้นั่งเฝ้าครับมื้อนี้นั่งเฝ้าเอา นั่งเฝ้า แดดกำลังมาครับเดี๋ยวจักหน่อยสิย่างไป ถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งจักคราวครับ แดดกำลังมา เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว หมูซื้อนำ อ่าเอื้อยเพิ่นอยู่อ้ายเพิ่นอยู่นี่แหละครับเอื้อยอ้ายเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเอามาขายให้ มีเนื้อไก่นำว่าเด็ด ไก่ไอ้ ตากแดดนำว่าซั่น ไก่ซื้อมาแต่พุ่นละแต่ว่ายังแข็งอยู่ครับ น่องไก่ อยู่นี่อยู่นี่เพิ่น บ่ได้ให้ ใช้แก๊สครับผมให้ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวเนาะ ก็คือกระทะไฟฟ้าเฮ็ดหยังเกี่ยวกับ อ่า หุงของข้าวนี่คือใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวครับ ครับ นี่ครับไก่อันนี้ไก่ซื้อมาครับผมไก่ซื้อมาตั้งแต่ ที่พักเก่าครับผม ว่าสิมาซอย เฮ็ดแดดเดียวคือกันแต่ว่าเอาทีละอย่างก่อนครับเอาทีละอย่างก่อน โอเคครับอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้อง ย่างออกไปเบิ่งข้างนอกจะเข้าครับผม ก็คือบรรยากาศ ที่ทำงาน ตอนนี้ที่พักนะครับผมที่พัก ครับ ครับ นี่ก็คือครับผมบรรยากาศข้างนอก เป็น ฟาร์มไก่เนาะครับผม แต่ว่า อยู่นี่คือรั้วรอบขอบชิดครับผมอยู่ ท่ามกลาง หุบเขาครับพี่น้องหุบเขาเพราะว่าฟาร์มไก่มัน เขามาตั้ง ตั้งอยู่ ในในป่าในในในภูเขาว่าง่ายซะเพราะว่า มันเกี่ยวกับ มลภาวะทางกลิ่นเนาะผมก็เลยต้องมาตั้งอยู่ไกลๆสำหรับเรื่องกับข้าวกับน้ำนี่เรื่องผักมีนี่สิบ่ค่อยมี บ่มี ช็อปบ่มีร้านค้าเนาะ รถช็อปก็สิเข้ามาต้องลงกับข้าวไว้หลายๆครับผมลงกับข้าวไว้หลายๆ ตอนแดดก็เริ่มเริ่มออก ก็คือ สิถ่ายแต่ในบริเวณนี้เนาะเพราะว่า ไปถ่ายทางอื่นบ่ได้เนาะครับผมเพิ่นบ่ให้ถ่ายครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เผยเผยแพร่พวก เรื่องเกี่ยวกับงานครับผมเพราะว่ามีกล้อง กล้องวงจรปิด อ้อมโรงงานเลยครับเนาะ ครับรู้สึกว่าสิเข้มงวดครับผม เพิ่นบ่ให้เผยแพร่ เกี่ยวกับสถานที่ทำงานออกไปให้ข้างนอกได้ได้เบิ่งเนาะครับผมก็สิถ่ายบริเวณนี้แหละครับผมที่พักที่รับที่นอน ครับผม บรรยากาศยามเช้าครับผม ครับผม พาย่างไปเบิ่งอันนี้จะเข้า อันนี้ก็เป็นว่าง ตากผ้าครับผมว่างตากผ้าเนาะ ครับ นี่ครับบรรยากาศอยู่ข้างหุบเขาครับเนาะ ครับกลางหุบเขา ครับนี่ เนาะ เป็นภูเขา อ้อมเต็มเลย ครับผม นี่ครับนี่ก็จะเป็นโรงไก่คอกไก่เนาะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้ ผักพี่น้องผัก นี่ครับ เพิ่นปลูกไว้ มีประมาณนี้ครับเอาใส่สอบเอาดินใส่สอบครับเพราะว่า ทั่วโรงงานนี้มีแต่ไอ้ ปูนพื้นปูนหมดเลยเนาะพี่น้อง พื้นปูนหมดครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับผม นี่ก็เป็นที่พักเนาะนี่ที่พักครับผม อยู่กันหกคนกับอ้ายเพิ่นครับผม ที่พัก ได้ซอยไก่ก่อนว่าได้จับแล้ว ประมาณนี้ เอา ได้บายแล้ว จับเทื่อเดียวเลยพี่น้องครับผม อ่ะ อย่างใดขอตั้งกล้องแป๊บนึงครับโอเคครับ ได้บายแล้วก็เลย เฮ็ดเทื่อเดียวเลยพี่น้องเกือบตากกันเทื่อเดียวเลย ใกล้กับสิตากครับเพราะว่า มัน ถ้าของแห้งนี่มันง่ายครับเพราะว่าทอดเลยเนาะ ถ้ามันบ่แห้งนี่มัน มัน มันเฮ็ดกับข้าวยากครับเพราะว่ามันบ่มีแก๊สเนาะ ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว ไก่ เห็นไอ้แล้วตาก แห้งก็แซ่บอยู่ครับเนื้อไก่ก็ได้ เฮ็ดกินง่าย งานอยู่นี่มีตลอดครับผมงาน เพราะไก่มันบ่อั้นไข่ครับปีใหม่สงกรานต์ บ่ได้หยุดครับและอยู่ที่นายจ้างที่ให้หยุดพักผ่อนแล้วแต่เพิ่นสิสั่งหมุนเวียนกันว่าง่ายซะครับผม สรุป พวก ก็คือบ่คืองานสวนเนาะครับงานสวนอาจจะ งานสวนอาจจะไอ้ รอผลผลิตใหญ่จังสิมีงานหลายอยู่นี่มีแต่งานตลอดครับผม โอเคครับผมถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ โอเคครับผม ได้มาก็ ต้อง ขอบคุณไปทาง อ่า เชฟต้นนำครับผมเป็นธุระจัดหาให้แล้วก็ ขอบคุณแนวนำ แนวก็เป็น หมู่กับเชฟต้นครับผมที่รู้จักกันเป็นคนเฮ็ดงาน อยู่แถวๆนี้ครับเพิ่นก็ได้ติดต่องานให้เนาะครับผมขอบคุณหลายๆ ครับผม เอาจังใด บ่าวสกล ไอ้ซอย ไก่ซอยหมูแล้วก่อนแล้วก็สิ เอือบรวมกันเลยครับบ่ต้องหยังมากมายสิเอือบรวมกันเลยแล้วก็ไปตากจังใดบ่าวสกลสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ครับผมตอนนี้บ่าวสกลกะ ซอยเนื้อหมูกับเนื้อไก่ครับเต็มกะละมังปูรูเลย ตอนนี้บ่าวสกลสิตำเครื่องมาเอือบ เนาะ ครับ ในนี้ก็ ใส่ทุกอย่างครับมีพริก กระเทียม กระเทียมแห้งไอ้พริกไทยแล้วก็บักพริกเม็ด อ่ากระเทียม อ่าน้ำตาล รสดีแล้วก็ชูรสเนาะครับผม เนาะ อ่าเดี๋ยวบ่าวสกลสิตำครับบาดนี้ ตำจักหน่อย ตำแล้วก็สิ เอือบ ไปตากเลยครับตอนนี้แดดกำลัง พอดีเลยแดดก็ได้ ตั้งกล้องกันหน่อยก่อน เอ๊บ ครับ หามุมสักหน่อย แดดกำลังดีครับมื้อนี้ หยุดถึกมื้อตอนมา ฝนตก ฝนตกอยู่มื้อนึงมือมือนึงสองมื้อแหละครับ ฝนตก แต่ว่ามื้อนี้แดดแดดดี แต่ว่าต้องได้นั่งเฝ้าว่าท่านไอ้เพิ่นบอกเพราะว่า เดี๋ยวน้องแมวอีกาห้องเต็มเลยครับคือเก่าอิสราเอล มีน้องแมวมีอีกา มันสิเฮ็ดกินง่ายครับถ้าไอ้ เฮาเฮ็ดให้มันแห้งมันทอดสุกไวนะเพราะว่า อยู่นี่เพิ่นบ่มีแก๊สเนาะที่เว้าไปแล้วเนาะมีแต่กระทะไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวห้ามใช้แก๊สครับอ่า โรงงานไก่เนาะ หมักหวานเดี๋ยวใส่น้ำตาลเก่งหน่อยครับ ว่าไก่ครับเนี่ยลายเติบครับ ว่าจะตำเครื่องเสียงอีกาก็ห้องกันพี่น้องเอ้ย บ่เฝ้าบ่ได้แล้วนี่ ใครอยู่แดดตอนแดดสองโมงเช้า แดดแห้งครับตอน สองโมงเช้าของอิสราเอลก็สิ บ่ายโมงไทยเฮาแล้วเนาะ ผม ก่อนบ่เชื่อเด้พี่น้องว่า ไอ้วังบ่มีผักบ่มีบ่มีหยังกินบ่มีอีหลีครับ บางที่บ่มีบักหุ่งอยู่นี่ก็บ่มีบักหุ่งกินเลยครับ บักหุ่งบักแตงบ่มีหายาก โอ้ผักนี่หายากครับ อ่ะแล้วแล้วพี่น้องพอแล้ว อ่ะเดี๋ยว บ่าวสกลที่ไป นั่งเอือบอยู่วางเก่าเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน มาครับมัน น้อย สุด บ่าวสกลครับ โอ้ลืม ลืมแกะ <laughs> ซอสหอยพี่น้อง แกะซอสหอยก่อน อืมใส่ถุงมือละ แดดแห้งดีครับเป็นตา แห้งไว้ให้บ่าวสกลแต่ว่าถ้าใส่ซอสหอยไปมันจีนาน นานแห้งเนาะครับ บ่ใส่หลายใส่จักหน่อยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกันพี่น้อง โอเค ใส่จักหน่อย โอเค เดี๋ยวมันมันจะแห้งซ่าครับผม ฝาเขียวตัวนี้ยังบ่เปิดตัวนี้ ใครเนี่ยครับเครื่องปรุงกะเอามาแต่คุณละ พอดีมีไส้เนี่ยเพื่อจะฮอตสิ้นเดือนครับ ฮอตสิ้นเดือน อันนี้ร่วมกันทั้งหมูทั้งไก่เลยพี่น้องร่วมกันเลย ทั้งไก่ทั้งหมู รวมกันหมดทุกอย่าง หมูก็มีไก่ก็มี เอือบใส่กันเลยครับผมบ่ต้อง <laughs> หยังมากมาย แต่สิเอือบไว้ก็ยังสิบ่ไปตากหรอกครับจักหน่อย ตากให้มัน เข้าน้ำเข้าเนื้อก่อน มา ขยำครับบัดนี้ อึ๊บ ขออนุญาตเปลี่ยนทางกล้องก่อน นี่ครับ ขยำมันเข้ากันก่อนบัดนี้ มันจะเป็นใน หมูแดดเดียวกับไก่แดดเดียวให้บ่าวสกลบ่รอเบิ่งนะครับพี่น้อง ไก่กับหมูหลายเป็นพอบ่เนาะนี่เครื่อง โอเคครับเอาบัดนี้ เดี๋ยวบ่าวสกลขออนุญาต เอือบเมี่ยงให้มันเข้ากันก่อนครับผมจั่งใดบ่าวสกลถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับโอเคครับ มาครับบัดนี้ ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง ได้เวลามาตากแล้ว อึ๊บ บรรยากาศกะ กำลังดีเลยครับแดดออกพอดี นะครับวางตากเขา ตากตรงนี้เลย อืมกล้องมันถี่เนาะ โอเคครับ เสร็จแล้วครับผม ไก่กับหมูแดดเดียวของบ่าวสกล เรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมการชีขออนุญาต ปิด คลิปเห็ดไก่กับหมูแดดเดียวไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณ ทุกกำลังใจเนาะทุกคอมเมนต์ที่ คอมเมนต์มาหาบ่าวสกลเนาะครับผมกะ บ่าวสกลกะ ขอให้พี่น้องทุกท่าน มีความสุขเนาะครับผมความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะครับจังไดบ่าวสกล ขออนุญาตลาไปด้วยคลิป เห็ด ไก่หมูแดดเดียวไปเพียงเท่านี้ครับผมให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตามบ่าวสกลไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งคือเก่าครับผม